ข่าวแรกของเรานะคะมาที่ประเด็นร้อนของวันนี้เลยค่ะเพราะว่าทางศาลอาญานะคะก็มีคำสั่งให้ปล่อยชั่วคราวนักแสดงสาวพิงกี้สาวิกาตีราคาประกัน ห้าล้านบาทค่ะ วันนี้ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะทนายความเนี่ยได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอปล่อยชั่วคราวนักแสดงสาวสาวิกาชัยเดชจำเลยที่ เจ็ด คดีฉ้อโกงแชร์ Forex ทรี ดี ค่ะในชั้นพิจารณาคดีนะคะโดยทนายความยื่นคำร้องเสนอหลักทรัพย์แคชเชียร์เช็ค ห้า ล้านบาทให้ศาลพิจารณาโดยศาลอาญาพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวพร้อมกำหนดเงื่อนไขค่ะห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรห้ามเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ให้แจ้งต่อศาลภายใน เจ็ด วันนะคะและให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือนจนกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลงและให้แจ้งตม.ทราบด้วยค่ะต่อมาเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะทางญาติได้ขับรถมารับพิงกี้โดยเธอก็ปรากฏตัวในชุดสีขาวค่ะนั่งอยู่เบาะหลังฝั่งซ้ายแล้วก็ได้ยกมือสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนที่มารอนะคะก่อนจะเดินทางกลับทันทีค่ะ